วันนี้เดี๋ยวมาลองเล่นเกมบน OPPO A98 5G ในราคา 7,000 บาท ปกติราคา 1,900 เลยนะ ตอนนี้ลงมาอยู่ที่ประมาณ 7-8,000 กว่าบาทแล้ว ตัวนี้จะเป็น Snapdragon 695 แล้วก็ RAM 8 ROM 256 กิก หน้าจอ 6.72 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ได้มาเป็นจอ 120 Hz นะครับ บอกเลยว่าทัชสกรีนลื่นๆ แบตอีก 5,000 ชาร์จไวด้วยนะ ความไวเนี่ยผมเอาประมาณนี้เลย 100 กว่าๆนะครับ ส่วนการตั้งค่ากราฟิกปรับสุดได้ทุกอย่าง ซึ่งเปิดเงานะครับ เปิดเงาไม่มีให้ตกลงนะทุกคน แล้วก็ Ocean นะครับ โหมด frame rate สูง ไปเล่นในโหมดหัวโตให้ดูแล้วกัน ไปเล่นในโหมดทั่วไปอ่ะมันจะสุ่มเจอบอท ถ้าเล่นในโหมดหัวโตเนี่ยมันจะได้ยิงคน สไลด์ด้านข้างนะครับ ก็จะมีโหมดเกม โหมดปรับเสียง ให้เราได้เลือกปรับแต่ง แล้วก็บันทึกวิดีโอหน้าจอในตัวเครื่องได้ด้วยนะครับ ลื่นมากนะสกรีนแบบ จับไม่อยู่เลยอ่ะ แบบลื่นเกินอ่ะ เนี่ยผมยังเล่นไม่ชินนะ ยังปรับไม่ค่อยถนัดมืออยู่นะ นี่โอ้โห เนี่ยเห็นไหมทุกคนบางทีผมเลื่อนมุมมองเป้าอ่ะ มันจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่มันไม่ดีนะทุกคน แต่ผมยังตั้งเป้า ไม่ถนัดมือ อ้าว เพื่อนยิงผมเฉยเลย <laughs> มันยิงผมเฉยเลยเพื่อนในข้างหลังคนนี้นะครับ โอเค ก็กระโดดร่มให้ดูหลายๆครั้งแล้วกันเนาะทุกคน กราฟิกเงาก็ประมาณนี้หน้าจออาจจะดูซีดนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันโดนไฟสตูดิโอ ซูม scope มีหน่วงนิดหน่อยนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเป็นที่การตั้งค่าของผมหรือเปล่านะครับ แล้วก็ทัชสกรีนบอกเลยว่าลื่นเกิน นี่เป็นโหมดหัวโตนะทุกคนกระโดดร่มให้ดูหลายๆครั้งแล้วก็ไปยิงคนให้ดูนะครับ เพราะถ้าไปเล่นโหมดทั่วไปเนี่ยมันจะสุ่มเจอแต่บอทอะ ทัชสกรีนแบบลื่นเกินอ่ะ ต้องไปปรับ ในส่วนของความไวแล้วก็ ใครที่รู้สึกว่ามันลื่นเกินไปเงี้ยก็สามารถปรับเป็น 60 เฮิร์ตซ์ได้ 60 เฮิร์ตซ์ 120 เฮิร์ตซ์ได้ ความร้อนก็อุ่นๆนะเท่าที่ผมลองเล่นมานะครับนี้ก็มาลองเล่นให้ดูในปี 2024 กับ Free Fire แผ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ยังเล่นได้แบบลื่นๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลองเล่นเกม Roblox ให้ดูกัน PUBG แล้วก็ Genshin อาจจะไม่ได้ลอง test ให้ดูก็ขออภัยด้วยนะทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้ใช้เน็ตบ้านอ่ะ มันใช้เน็ตซิมมือถือโหลดแล้วมันตั้ง 20 กิกเลยนะครับโหลด patch ส่วนมากที่เจอก็คือว่ามันโหลดตัวพวก item ช้าหน่อยๆนะครับแถบด้านข้างเนี้ย มินิแวนนะครับ
เรียบร้อย ซื้อใบขับขี่มา ไปชนรถเขาอีก บอกว่าจะขโมยรถสักหน่อย
ก็ประมาณนี้ทุกคนเล่นได้แบบลื่นๆเลย RV Free Fire Roblox RV อาจจะไม่ได้ลอง test ให้ดูก็ขออภัยด้วยนะ ก็มาลอง test นะครับผมแบตเตอรี่ขึ้นให้ดูประมาณนี้เลยส่วนความร้อนนี่ก็มีอุ่นๆนะ เล่น Free Fire แล้วก็Roblox ต่อเลยนะครับก็มีอุ่นๆนะครับแล้วก็ เหมาะสำหรับคนที่มีงบราคา 7,000 กว่าบาทนะกันนะครับ เน้นใช้ทั่วไปถ่ายรูปเล่นเกมได้ cast เกมได้แล้วก็ stream อะไรก็ได้เหมือนกันแล้วก็ดีไซน์สวยแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าดี